สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับรายการรื้อให้รู้นะครับรายการที่ว่าด้วยเรื่องของการ แกะกบยาง <laughs> ก็คือเพื่อการเป็นวิทยาทานนั่นเองนะครับการศึกษานะครับข้อมูลเกี่ยวกับการทำกบยางที่มีขายในท้องตลาด นะครับวันนี้เราอยู่กันกับสิงห์คะนองนาจากค่ายบอยเทพ brother นั่นเองนะครับขอบคุณความอนุเคราะห์จากบังลีฟด้วยนะครับอาจารย์บังลีฟนะครับที่ให้ยืมกบมาเพื่อที่จะนำมาศึกษากันนะครับตัวนี้ไปดูกันเลยสิงห์คะนองนานะครับรูปทรงเนี่ยรูปทรงมาตรฐานเลยนะครับรูปทรงเนี่ยเหมือน หัวเรียวท้ายโตเนี่ยแหละนะครับรูปทรงมาตรฐานที่ยอดนิยมกันเลยนะครับแล้วก็ น้าหนวดจะบอกนะหนวดชอบมากเหมือนกันนะตัวนี้นะคือคมนะครับด้วยรายละเอียดนะครับคมด้วยรายละเอียดแล้วก็ detail ในการสร้างรายละเอียดออกมาเพื่อที่จะ ประกอบกับการใช้งานให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยสีชมพูนะครับรายละเอียดใต้ท้องก็จะเขียน บอยเทพ brother โอ้ตัวหนังสือมันโคตรคมเลยว่ะแม่งทำสุดยอดจริงวะนะกัดเขาเรียกว่าแกะโมนมาได้อย่างสุดยอดจริงๆนะเนี่ยแล้วก็ดู โอ้สุดยอดสุดยอดนะคือต้องยอมรับเลยว่าเขามีวิธีการผลิตได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดที่เป็นกบยางหนังกลับเนี่ยบนตัวมันเนี่ยโคตรคมเลยนะครับเหมือนเขาทำมาด้านเดียวแล้วปั๊มขึ้น mirror กันอ่ะมันแบบมันได้ขนาดสมมาตรทุกอย่างดีมากๆเลยนะครับ น้าหนวดยังไม่เคยทำเหมือนกันนะสนใจเหมือนกันนะนี่เลยนะครับไอ้สิงห์คะนองนาอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะส่วนเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเขามีออกมาแล้วเห็นเขากำลังทำรีวิว present กันอยู่นะครับน้าหลอนน่ะ น้าหนวดก็เป็น FC ของ ค่ายบอยเทพเหมือนกันแต่ก็อย่างที่บอกนะครับไม่ค่อยได้ซื้อหรอกนะครับไม่เคยซื้อเลยดีกว่านะแต่ว่าเราชมเราติดตามเขาใน YouTube นะครับ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูจุดน่าสนใจนะครับเนี่ยเป็นปุ่มกันสวะนี่นะครับปุ่มกันสวะ2ปุ่มเนี่ยปุ่มหลักนะครับแล้วก็2ปุ่มด้านข้างตัวนี้นะครับเป็นปุ่มกันเบ็ดพลิกเห็นไหมนี่มันกดอยู่เห็นไหมนี่นะครับตอนนี้ก็นี่เห็นไหมมันกดอยู่แบบเนี้ยมันจะป้องกันตาเบ็ดพลิกได้นะครับเวลามันเขาเรียกว่าออกไปทำงานนะครับวิ่งมาเงี้ยนะครับตาเบ็ดจะไม่ค่อยพลิกนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะลุยสวะดีมากเลยนะโอ้โหองค์ประกอบแม่งสวยวะสวยสวยจริงนะครับอ่ะมาดูภายนอกกันเพิ่มเติมนะครับ ภายนอกเนี่ยก็ลูกหมุนเนี่ยหลายๆค่ายเลยนะหนวดเห็นนะเขาใช้ลูกหมุนเบอร์4ว่ะเบอร์ใหญ่ว่ะเนาะใหญ่นะข้างหน้านะและดูทนดีนะครับเนี่ยลูกหมุนเบอร์4ข้างหน้านะครับตาเบ็ดก็น่าจะเป็นเบอร์ 1O นี่แหละยอดนิยมนะครับทรงนี้นะครับเบ็ด 1O นะครับแล้วก็ลูกหมุนด้านท้ายเดี๋ยวนะน้าหนวดลองเทียบสิ เบอร์4เหมือนกันเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะน้าหนวดลองเอาลูกหมุนเบอร์6ของน้าหนวดมาก่อน โอ้โหค่ายบอยเทพใช้ของแบบสุดยอดเลยนะครับนี่ อันนี้ลูกหมุนเบอร์6นะนี่ลูกหมุนเบอร์6อันนี้ลูกหมุนเบอร์อะไรอะด้านท้ายเบอร์4จริงๆด้วยโอ้โห ใช้หน้า4หลัง4เลยนะครับลูกหมุนเบอร์ใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ split ring น่าจะเป็นขนาด5มิลลิเมตรแล้วก็ ใบหลิวเป็นเอกลักษณ์ของเขามากนะครับบางลีฟบอกว่าเขาบางลีฟชอบมากเลยนะ สำหรับใบหลิวรุ่นนี้นะตีน้ำดังมากนะครับโอ้โหตักน้ำนะตัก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 เลยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่า จุดสังเกตข้อสังเกตนะครับบางลีฟบอกว่ามันจะค่อนข้างกินน้ำนะใบมันจะกินน้ำแล้วเวลาลากมาจะมีเขาเรียกถ้าเราเคยชินกับกบแบบใช้ใบหลิวปกติใบหลิวทรงรีอะไรเงี้ยนะครับแล้วถ้ามาใช้ตัวเนี้ยมันอาจจะตักน้ำเยอะหน่อยนะครับด้วยองศามันเองครับเนี่ยมันตักน้ำนะครับแล้วก็มีการทำองศาเหมือนใบพัดให้มันหมุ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 นอย่างเงี้ยแหละนะครับ นะมันก็จะเป็นจุดสังเกตนิดนึงนะครับใครที่เคยใช้แล้วนะลองคอมเมนต์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้ลองดูรีวิวจากน้าหนวดดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นแค่องค์ประกอบภายนอกนะน้าหนวดรีวิวองค์ประกอบภายนอกเท่านั้นเอง นะครับตรงปากนี่เหมือนมีการซ่อมมาแล้วหรือเปล่านะครับบังลีฟครับนี่ตรงปากเนี่ยนะครับเหมือนก็บังลีฟเขาใช้มาแหละนะครับเป็นตัวรักของเขาด้วยมั้งเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ก็น่าจะใช้บ่อยอยู่นะครับตัวนี้โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราไปแกะองค์ประกอบดูหน่อยตัวนี้ต้องค่อยๆถอดนะเพราะว่าเป็นตัวรักของบังลีฟเขาหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น นุ่มๆนะถอดออกมานุ่มๆเนี่ย โอ้โห ดูลักษณะการใช้มาเนี่ยค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะบังลีฟใช้มานานแล้วเนาะดูสิปากเปื่อยหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับเป็นรุ่นแรกด้วยนะครับ โอ้ดูองค์ประกอบกันโอ้โหตัวนี้อาจจะเก็บงานไม่ค่อยดีหน่อยวะ <laughs> ไม่ได้แล้วนะก็ดูตามภาพแค่นั้นเองนะครับเราถอดห้องเครื่องมาให้ดูกันเท่านั้นเองนะครับ เอาแล้วเราเห็นความแตกต่างเว้ยเราเห็นความแตกต่างเว้ยมันไม่ใช่เก็บงานไม่ดีแต่มันมีความแตกต่างเว้ยบอยเทพ brother นี่ ด้านหน้านะครับนอกจากจะเป็นลูกหมุนเนี่ยนะครับถ้าเราไม่แกะข้างในเราไม่รู้เลยนะครับว่ามันมี split ring อีกตัวหนึ่งนี่ นะครับ split ring ตัวนี้ช่วยอะไรนี่ เวลาปลายปากเนี่ย ก่อนที่ก้านเบ็ดเนี่ยไอตัวก้านเบ็ดมันจะโผล่มาเนี่ยเวลาเราวัดปลาแรงๆนะครับก้านเบ็ดมันจะโผล่มา split ring ตัวนี้จะเป็นตัวขวางไว้ก่อนไม่ให้ก้านเบ็ดโผล่ออกมาครับ เฮ้ย นี่ถ้าไม่แกะไม่รู้นะเว้ยเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ย มี split ring อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ หุ้มด้วยท่อหดสีดำน่าจะเป็นขนาด5มิลลิเมตรแหละนะครับแล้วก็ตาเบ็ดเบอร์ 1O นะครับ ตัวท้ายเดี๋ยวนะ นั้นหนวดไม่เห็นว่าเขาใช้สลิงหรือเปล่าวะหรือเขามีกรรมวิธียังไงที่ ในการที่พันไอ้นี่นะในการที่พันตะกั่วถ้าให้นั้นหนวดเดานะเขาน่าจะเอาไอ้ห่วงของลูกหมุนนะครับไปสอดระหว่างกลางของตะขอเบ็ด2อันนี้แหละนะครับแล้วก็เอาตะกั่วฟิวเนี่ยแยงไปในตรงกลางของห่วงของลูกหมุนแล้วค่อยพัน เสร็จนะครับมันก็จะอยู่เหมือนกันนะครับมันก็จะอยู่เหมือนกันอันนี้ในแนวของการวิเคราะห์นะน้าหนวดไม่กล้าที่จะไปถอดภายในหรือว่าไปกรีดอะไรออกนะครับอันนี้ก็คือถอดแค่นี้ก็ถือว่าขอบคุณบางลิฟมากๆแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น split ring ขนาด5มิลลิเมตรแล้วก็ใบหลิวโอ้โห นี่เลยเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีไหมมันก็เป็นกรรมวิธีการผลิตนะครับที่ค่ายบอยเทพ brother นะครับนี่ซ่อนเอาไว้อยู่ในตัวกบนั่นเองไม่ลือไม่รู้นะครับเนี่ยสุดยอดจริงๆโอ้โห ดีนะที่ได้มีโอกาสได้ศึกษาแบบนี้นะครับทำให้รู้กรรมวิธีต่างๆในการพัฒนาต่อไปในอนาคตโอ้โหบอยเทพ brother คุณ มีเขาเรียกมีทีเด็ดอย่างนี้คืออยู่ข้างในนี่เองนะครับก็นั่นแหละครับเป็น เจ้าสิงห์คะนองนาจากค่ายบอยเทพ brother อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกันหน่อยนะครับน้ำหนักเป็นยังไงบ้างเอ้ยเดี๋ยวข้ามขั้นตอนไปหนึ่งขั้นตอนลืมไปนะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอวัด dimension มันก่อนนะครับความอันนี้เป็น body นะครับดูความยาวของ body นิดนึงนะครับ body ขนาดนี่ประมาณสัก4เซนนะครับ ไม่เกิน 4.1 หรอกนะครับประมาณสัก4เซนนะครับ body นะเฉพาะ body นะความยาวนะอ่ะความกว้างของ body เท่าไหร่ดูกันหน่อยอ่ะความกว้าง body ดูตรงอันนั้นหนูจะดูตรงจุดที่กว้างที่สุดนะครับจุดที่กว้างที่สุดก็คือตรงกลาง body ตรงตัวมันอ่ะปั๊บเดี๋ยวดูนะเอาคร่าวๆนะวัยรุ่นนะไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันต้องแตะที่ปุ่มดีเนาะที่ปุ่มเนี่ยจะได้ความกว้างนี่นะครับอยู่ประมาณ 2.1 ไม่เกินนี้นะครับ 2.1 เซนติเมตรนั่นเองนะครับดูความสูงนิดนึงความสูงของตัว body นะครับก็เอาจากสันหลังมันเลยละกันนะครับ นี่ความสูงของตัว body เป็นยังไง ความสูงของ body นะครับอยู่ที่ 1.9 นะโดยประมาณก็2เซนนะ2เซนโดยประมาณนะครับ นี่โดยประมาณนะครับโอ้โห สุดยอดนะค่ายนี้เจ๋งจริงอ่ะมาดูเรื่องของ น้ำหนักกันนะครับดูที่ตัว body ก่อนน้ำหนักเท่าไหร่นะครับนี่น้ำหนัก 2.25 กรัมนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยน่าจะหนักน่าดูเพราะว่าพันตะกั่วเยอะนะให้น้าหนวดเดาเลยพันตะกั่วเยอะเนี่ยน่าจะหนักเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิน้ำหนักรวมเท่าไหร่ดูไอ้นี่ก่อน อะไรวะ ชุดเบ็ด 6.01 กรัม ถ้างั้นตัวนี้มันก็คือ8กรัมนั่นเองนี่โอ้โห ก็ตีไกลอะนะตัวนี้นะสุดยอดเหมือนกันนะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับตีไกลแล้วก็องค์ประกอบต่างๆ ที่เขาสร้างมาเนี่ยเพื่อการลุยโดยแท้นะครับนะฟังชื่อก็รู้แล้วไอ้สิงห์คะนองนา น้าหลอนก็บอกไว้แก้วนะครับ โอเควัยรุ่นนะครับนาท่านไหนที่เคยใช้แล้วนะครับลองคอมเมนต์กันนิดนึงว่าประทับใจยังไงบ้างกับเจ้าสิงห์คะนองนาเวอร์ชันแรกนะครับหรือว่านาท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้นะชมรีวิวนี้ไปเพื่อเป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับคลิปนี้น้าหนวดลาไปก่อนดีกว่านะครับ bye bye ปูนปูน